ที่หายไปนานเพราะเล็บปลอมแวนโก๊ะดาวินชี เอ็ดเวิร์ด และใช่ค่ะเจ็ดเดือนถัดมา อยากได้สไตล์ภาพวาดของแวนโก๊ะรับไหมคะ
โอ้ยราคามันจะสร้างบ้านเอานะคุณพี่
บอกเราชิลมาก เราไม่ซีเรื่องงบส่วนเวลาเราไม่รีบค่ะ เห็นบอกไม่ได้เรียนศิลปะด้วยเลยขอ challenge ด้วยภาพแนวนี้ซะเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> มันติดอยู่ดีวาดรูปคนไม่เป็นนาทีชาวเน็ตจริงๆวาดไม่เป็นทั้งหมดนั่นแหละ
แต่เอาวะ ก็เลยได้ประมาณนี้
และใช่ค่ะ แบบที่จะต้องทำขึ้นมาจริงๆ คือ
วาดตามไม่ต้องเหมือนหมดนะคะ เอาเท่าที่ไหวค่ะ ถ้าภาพไหนไม่ได้ เอาเฉพาะจุดเด่นภาพนั้นมาก็พอนะคะ แต่ถ้าไหวก็เยี่ยมเลยค่ะ
ชิป คนทั้งนั้นเลย
ไม่ไหวค่ะพี่หนูไม่ไหวเลย anatomy หนูไม่ได้เลย
ค่ะ มาเอาอย่างนี้แล้วกัน ก่อนดูเรามาสัญญากันก่อนนะว่าจะไม่ดราม่า
เพราะว่ามันก็จะออกมาไม่เหมือนเป๊ะไง ถ้ามันออกมาเหมือนเป๊ะกูคงมีชื่อเป็นหนึ่งในศิลปินนั่นแหละนะ
ถ้าโอเคเราก็ไป คืออย่างนี้เวลาวาดเนี่ยเราจะเลือกจากเล็บที่ง่ายที่สุดหรือไม่ก็ยากที่สุดขึ้นมาก่อน
แต่ในนี้อันไหนยากสุดนะ อันไหนง่ายสุดอะ
ก็เลยเลือกเป็นลายนี้ละกัน
พอคิดว่าน่าจะง่ายก็เลยหยิบขึ้นมาทำก่อน เราจะได้มีกำลังใจไง
สรุปกูท้อตั้งแต่เล็บแรกเลย
เล็บที่เหลือก็อธิษฐานเอาเด้อ แต่เทพองค์ไหนจะช่วยก่อน
ก็มันยากขนาดนี้อะ
โอเค ทีนี้เฉลยแล้วนะสำหรับใครที่ถามว่ามีคอร์สสอนไหมดูสภาพดิ กูยังงงกับตัวเองอยู่เลยตอนนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ถามว่าทำเล็บจริงไหมใจเย็นนะ
ตอนนี้กูยังตันหนังได้นิ้วอยู่เลยอะ
ยังไม่อยากเป็นองคุลิมานตอนนี้อะสิว่าองคุลิมานจะลงปะเนี่ย
แล้วก็สำหรับใครที่ถามว่ากูทำเล็บปกติบ้างได้ไหม
สงสัยอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้มือสั่นมาก
กูกลัวการวาดรูปคนมากเลยอะ
เราจะกระซิบทำไม
ถ้าถามว่ากลัวแล้วจะรับทำไมล่ะเนี่ย
จริงๆก็อยากรอให้ประสบการณ์มาครบหนึ่งปีก่อนนะอยากจะรอให้มันเก่งกว่านี้ก่อนเหมือนกัน แต่คือเราเก่งขึ้นตอนไหนก็ได้ไง ส่วนโอกาสมันคงจะไม่รอเราเนี่ยดิ
ก็เลย
ฝืนความกลัวทำมันซะเลย แต่สรุปกลัวเหมือนเดิม
ก็มันยากอะ
ตอนนี้คือทุกอย่างเศร้าหมดแล้วเหลือแต่น้ำตากูเนี่ย
คุณพี่ขีดอะไรเนี่ยดูก่อน
ตั้งใจดูภาพนี้ให้ดี
ความชัดระดับ โฟร์ เค
เบลอพอๆกับกูตอนนี้เลย
ที่เบลอเพราะว่าใช้เวลาทำนานมาก
อ๋อแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าหน้ากูตอนได้งานเป็นยังไง
แบบนี้เลย เอาอย่างนี้ทุกคนลองทายเล่นๆซิว่าเราใช้เวลากี่วัน
เดี๋ยวเฉลยให้นิดนึงแล้วกันว่าหนึ่งวันเนี่ยใช้เวลาตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันตีสามอะ
คือเพราะว่ามาหมดทุกศิลปินเลยไงคือพี่ลูกค้ากะไม่เหลือไว้ให้หนูทำพศอื่นบ้างเลย
คือหนูยังอยู่ได้อีกหลายพศนะ
แต่จะว่าไปตอนนี้ตัวก็เริ่มซีดแล้วเหมือนกัน
กระโหลกเอยสมองเอยมือเอยสั่นหมดแล้วตอนนี้ตอนทำไม่นั่งน้ำลายยืดก็บุญมากแล้วแต่เนี่ย
คือภาพของศิลปินทั้งหมดที่ได้ทำเนี่ยคือสวยมาก
แต่พอได้มาอยู่ในมือกูแล้ว
คำว่าสวยเนี่ย
ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่เข้าใกล้แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเรามาลองฝึกพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กกันต่อเลย
เอาเถอะ
จะกล้ามเนื้อมัดไหนเจอภาพนี้เข้าไปก็แขนแทบจะตั้งฉากบนโต๊ะไม่ไหวอะจุดศูนย์ถ่วงคือพังพินาศเลยขออนุญาตแวะเติมไฮไลท์นิดนึงใกล้แล้วตอนนี้ใกล้แล้ว
พอเจอรูปนี้ไม่ใกล้แล้ว
คือภาพที่เห็นเนี่ยใช้พู่กันที่ขนาดเล็กที่สุดเนี่ยมาจิ้มสีแล้วก็แปะจิ้มสีแล้วก็แปะอยู่อย่างนั้นเอ้ามาเล็บสุดท้าย
คงมาพอดูออกไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะภาพนี้เป็นภาพอาหารค่ำมื้อสุดท้ายแล้วเราก็เอามาวาดเป็นภาพสุดท้ายด้วยเช่นกัน
แต่กูยังไม่ได้จะนะ
ที่ภาพสุดท้ายเพราะว่ามันเป็นเล็บสุดท้ายแล้ว
ภาพรวมก็จะประมาณนี้ที่เห็นว่ามันอาจจะนูนๆนิดนึงเพราะว่าเล็บมันมีความโค้ง
สุดท้ายนี้ก็อยากบอกว่าความพยายามอยู่ที่